ทุกคนมาดูแม่นิดทำอะไรวะ ชัดมาก ชัดมากอยู่คนเดียว จมอยู่คนเดียวว่าอะไรชัดมาก ชัดมากเลย
ชัดเกินแม่เอ้ย ชัดแต่ชัดเกิน
อ่ะ ดูแม่นิดทำอะไร ชัดอะไรเกินเลย
ชัดเกิน แม่ตะเคียนให้ชัดมาก
แม่ตะเคียนให้ชัดมากเลย
ใช่ค่ะ
ไหนตัวไหน ไอ้ที่เขียนไว้แล้วบ่ โอ้ ชัดจริงๆ ไหนชัดตรงไหน
นี่
ไหน ตัวไหนเนี่ย
43 43
43 เฉยๆ นะ
ใช่ ชัดเกิน
ชัดเกิน 43 ชัดเกิน อันนี้ครับทุกคนที่เขียนไว้แล้วนะครับ 43 434 อู้ ชัดจริงๆ พี่น้องนะครับ ตะเคียนสามนางนะครับ ตะเคียนกลางป่านะครับ คุณผู้ชมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนกลางป่านะครับ เจ้าแม่ตะเคียนกลางป่าหรือเจ้าแม่ตะเคียนสามนางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแม่นิดจะขอพิธีครับ
ลำต้นของแม่นะคะ เห็นเป็นคล้ายๆ ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ก็ตีเอาเองนะคะท่านผู้ชม
ตะเคียนกลางป่านะครับ ป่าดงดิบเลยทุกคน เห็นไหมครับ ตะเคียนกลางป่านะครับ เป็นป่าสน สนสองใบนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตัวไหนกับแม่นิดนะครับ ตะเคียนกลางป่าหรือตะเคียนสามนางนะครับ
วิดีโอแล้วถ่ายไม่ติดนะคะท่านผู้ชม เลยต้องกลับมาถ่ายใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้มาลบหลู่แม่นะ มาขอโชคขอลาภ อันนี้มาครั้งที่สองแล้วก็ขอให้แม่เปิดโชคเปิดลาภให้ลูก
พิมพ์รอตัวเลขไว้นะคุณผู้ชม พิมพ์รอตัวเลขไว้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีศาลตายายอยู่ด้วยนะครับ ตายายเด้อ ลูกหลานมาดีเด้อนะครับ ลูกหลานมาขอโชคลาภให้ FC นะครับ เพื่อแนวทางให้งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ ตายายอยู่กลางป่าเลยทุกคน สาธุ ตะเคียนสามนางนะครับ ตะเคียนกลางป่าหรือตะเคียนสามนางครับ ต้นยืนต้นอยู่นะครับ เขาว่าตกมันด้วยนะครับ แม่ตะเคียนตกมันด้วยนะครับ ตกยางหรือตกมันนะครับ คุณผู้ชมครับ ทุกคนเขาว่าเห็นแล้ว เขาว่าเห็นเลขแล้วนะครับ ทุกคน เห็นเลขแล้ว ไหนเนาะ ตรงไหนเนาะ แม่นิดเอ้ย เป็น 43 บ่
343
343
จ้ะ
เห็นเลข 343 แคปหน้าจอไว้ดูทุกคนครับ ที่แรกว่าจะมาจุดธูปเอา แต่ว่าเห็นแล้วก็ไม่ต้องนะ โอ้ แม่ตะเคียนตกมันด้วยทุกคนนะครับ 343 แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ตั้งเลยนะครับ <coughs> นี่เลยนะครับทุกคน ดูเอานะครับ ออก ออก 9 ออก ออก ออก
เนี่ย
ออก
เนี่ย ชัดมากเนี่ย
ออก
43 เนี่ย ชัดสุดๆ
43 ชัดมากเลย แสดงว่าเราก็ไม่ต้องจุดแล้วเนาะ
ไม่ต้องจุดแล้ว แม่ให้แล้วเด้อ
แม่ให้แล้วครับทุกคน
แม่ให้แล้วครับ 343 ครับท่านผู้ชม
อ่ะ 343
แคปหน้าจอไว้เลยครับท่านผู้ชม
ครับ แม่ให้แล้วทุกคนเด้อนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปตัวเลขประมาณนี้นะครับ คือเรามาไม่ต้องทำอะไรก็ได้แล้วตัวเลข เห็นจากต้นออกมาเลย
ข้างบนครับ
เป็น
343 แคปไปดูก็ได้
เขาว่าแม่ตะเคียนตกมันบ่นี่ ตกอย่าง
ตะเคียนตกมัน
พระอาจารย์ว่าแม่ตะเคียนตกมันเนาะ
น่าจะตกก่อนแล้วมั้ง
ตกก่อน อ๋อ
343
แต่ทางโน้นไม่ได้เดินดูนะ
แคปไว้ดูก็ได้ครับ
ตะเคียนสามพี่น้อง หรือตะเคียนกลางป่านะครับ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทุกคน ครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ เราก็ได้แล้วนะครับ ตะเคียนสามนางหรือตะเคียนกลางป่านะครับ ตะเคียนตกมันนะครับ ตัวนี้ก็ให้โชคนะครับ มาก็เห็นตัวเลขเลยนะครับ ขนลุกเลยตัวเลข คือที่แรกว่าจะมาจุดเอานะครับ แต่เห็นตัวเลขแล้ว ทุกคนก็ไม่ต้องจุดเอานะครับ ก็เป็นแนวทางความเชื่อ แต่ละคนนะครับ ส่งให้เห็นแล้วชัดๆนะครับ 343 ทุกคนนะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งนะครับ
ตกมันตรงไหนอะ ตะเคียนไหนตกมัน
จะแห้ง ตกมันแห้งแล้ว ไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้เนาะ 343 ไม่ได้มากี่รอบเลยนะเนี่ย
อันนี้รอบที่สอง
รอบที่สอง
วันนั้นมาวันนั้นออกฝั่งโขง
ลาว
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้ว
รอบที่สอง
ก็ไม่แน่ฝั่งโขงก่อน เพราะว่าแม่น่าจะชอบฝั่งโขงมากกว่า เพราะงวดก่อนเคยมาแล้ว อะไรนะ 14 เหรอ ที่ออกฝั่งโขง
งวดนี้ว่าจะตั้งใจว่าจะมา
มารัฐบาล แต่ว่าแม่ที่วันนั้นเรามาขอแม่ฝั่งเนี้ย แกจะให้ฝั่งโขง แต่ว่าเมื่อกี้มาก็มาเจอกับคนพี่ก่อน หรือคนน้องก็ไม่รู้ ไม่รู้คนไหนคนพี่คนน้อง
เห็นเลขเลย
ก็เห็นเลขเลย จะเป็นดินแล้วก็ทำเป็นเหมือนตัวเลขน่ะ ก็คล้าย
ๆ ก็คือเราไม่ต้องจุดเอาเลย
ก็ไม่ต้องจุด แสดงว่าแม่ให้แล้ว
แม่ให้แล้ว
เพราะว่าด้วยความบังเอิญที่เรามาเจออย่างนี้ เราจะไม่จุด เราก็จะเอาเลขนี้แหละ ถ้าเขาจะให้ เขาจะให้เราเห็น
เลย
ใช่ค่ะ
คือเราไม่ต้องจุดเอา
ไม่ต้องจุด ก็เห็นแล้ว
ก็เป็นแนวทางให้เด้อทุกคน
เป็นแนวทาง
ใครชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ สำหรับแม่ตะเคียนกลางป่าเด้อทุกคนนะครับ เราได้แล้วตัวเลขนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กลางป่านะครับ ป่าดงดิบ แม่ตะเคียนสามนางกลางป่านะครับ ดูทุกคนอยู่กลางป่าลิบนะครับ อยู่ดงป่าเลยครับ ได้จุดธูปบ้างไหม
เซ่นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางครับ เด้อยายตา ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเด้อ แม่ตะเคียน ที่ตากนเจ้า มันปรับมันโร
ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อ
เนี่ยสมพรก็ปังปังเด้อ ว่าเราพบเนี่ยเด้อ
เอฟซีถูกทุกคนนะครับ
จำเด้อ นี่มาขอโชคขอลาภ
ครับ เป็นแนวทางให้นะครับ 343 นะครับทุกคน 343 อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางให้ กลับแล้วทุกคนนะครับ เลขก็เราได้แล้วนะครับ นะครับ 343 โอ้ ชัดเกิน อ่ะ เขาว่าชัดเกินทุกคน อ่ะ เอา ไอ้ที่ชัดจริงๆ ก็คือที่เขียนไว้นี่แหละ อ่ะ ชัดเกินครับทุกคน อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะครับ
สาธุ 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 ลูกหลานขอโชคขอลาภ
เนี่ยจะเอาสั้นๆ ก่อนแป๊บนึง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชม เลขแม่ตะเคียนสามนางเราก็ได้แล้วนะครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับผม ครับ สาธุ สาธุ